สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาปั้นหน้าดำพี่น้องเนี่ยปั้นหน้าดำ เบิ่งคนงานดูพี่น้องพุ่นน่ะ คนงาน สิบกว่าคนพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยเจ้าภาพก็บ่บอกว่า มีคนงานจักคนผมดูพุ่นเพิ่นยืนเซยอยู่พุ่นเจ้าภาพพุ่นมาพุ่น บ่ปากบ่เว้าเด้อพุ่นเซย พุ่น ปั้นหน้า สำคัญน้ำขางกันหน้าเด้อพี่น้องนี่สำคัญน้ำขางกันหน้า ขางกันหน้าบงสันเพิ่นสิดำบ่ได้ เจ้าภาพเพิ่นสิจมให้เนี่ย มื้อนี้เนี่ยเบิ่งดูพี่น้องพุ่น พุ่นน่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะนั่งรับทราบอยู่โอ้ มื้อนี้หน้าสิบกว่าไร่แล้วพี่น้องสิแล้วบ่นี่เนี่ย เบิ่งดูพุ่นน่ะยาวอาลาดลงไปฮอดพุ่นน่ะ บ่พื้นปั้นหน้าหน้าดำเนาะ สำคัญอยู่น้ำขางข้างหน้านะพี่น้องนี่น้ำขางข้างหน้าแบบ เขาต้องเก็บรายละเอียดให้มันได้นะพี่น้องนี่ยิ่งยาหลายๆแบบนี้ ถ้าเขาเก็บรายละเอียดบ่ได้นี่นี่ ถ้าเขาเก็บรายละเอียดบ่ได้นี่ ผู้ดำเพิ่นดำยาก เจ้าของหน้าเพิ่นก็จมเนาะบ่อยากให้เพิ่นจับบักจก ฮะ เขาบ่ทันตื่นเขาบ่ทันลุก เขาบ่ทันลุก นะก็สิประมาณนี้พี่น้องนี่ เก็บรายละเอียดให้มันได้ สำหรับปั้นหน้าดำมันบ่คือปั้นหน้าวานเด้หน้าดำเขาต้องเก็บรายละเอียดข้างคันหน้าให้มันได้ ตรงกลางนี่ว่าเท่าใดดอกพี่น้อง นี่สำคัญน้ำข้างคันหน้านี่ต้องต้องต้องเป๊ะๆนะพี่น้องนี่ นี่ต้องเป๊ะๆนี่แบบนี้ ฮะก็สิประมาณนี้พี่น้องสำหรับการปั้นหน้าดำเนาะ เดี๋ยวจะบ่ทันเพิ่นพุ่นนะ สิบกว่าคนมาได้พี่น้องพุ่นหลายเป็นหลายพุ่นนะเปียกขึ้นชืดอยู่พุ่น โอ้ยฮะ